สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้มาทำระบายคอเสื้อสวยๆกันนะคะ ดังที่เห็นจากในภาพค่ะ ซึ่งจะเป็น คอย้วยสวยๆ จะเป็นคอวีกว้างนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งจะใช้แพทเทิร์นมาตรฐานทำนะคะ ให้กดรอยแพทเทิร์นมาตรฐานชิ้นหน้าชิ้นหลัง โดยที่ให้ตะเข็บไหล่ชนกันนะคะ ในส่วนเส้นข้างคอให้เกยกันข้างละครึ่งเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าจะทำให้คอเสื้อเวลาสวมใส่แล้วจะเรียบสวยนะคะ แล้วก็กดรอยออกมานะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระดุมนะคะ ซึ่งจากในภาพในส่วนของตะเข็บไหล่ จะเหลือออกมานิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของปลายตะเข็บไหล่ก็วัดเข้าสัก1เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าจะเป็นแขนกุดค่ะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่นะคะ ในส่วนของคอด้านหน้าอาจจะกำหนดที่ 8 หรือว่า9เซนติเมตรค่ะ ซึ่งแล้วแต่ความชอบของผู้สวมใส่นะคะ สมมุติว่ากำหนดที่9เซนติเมตร เส้นข้างคอให้วัดเข้านะคะ2เซนติเมตร แล้วก็คอด้านหลัง1เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอใหม่ค่ะ ในส่วนนี้ก็ ตีเส้นเชื่อมกันก่อนนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่ง แล้วก็ให้วัดออกนะคะ1เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ โดยที่จะได้เป็นรูปคอวีสวยๆค่ะ ความกว้างของระบายกำหนดที่ 11 เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าต้องการให้เหลือจากตะเข็บไหล่มานิดหนึ่ง ด้านหลังก็ 11 เซนติเมตร 11 เซนติเมตร วัดมาถึงตะเข็บไหล่นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ค่อยๆโค้งมาค่ะ ซึ่งในส่วนของด้านหน้าที่ติดกระดุมนะคะ ถ้าคิดว่าคอมันลึกไป ก็ให้ปรับขึ้น1เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ทำให้เหมือนในภาพเลยค่ะ จากจุดนี้ก็วัดลงไป3เซนติเมตร แล้วก็โค้งจากจุดนี้ลงมานะคะ ซึ่งในส่วนของระบายปรับแต่งได้ตามต้องการค่ะ ซึ่งจะได้เหมือนกับในภาพค่ะ เส้นนี้ก็จะไม่ใช้ค่ะ แล้วก็ให้กดรอยออกมานะคะ จากเส้นด้านใน แล้วก็จากเส้นด้านนอกที่วาดขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ให้ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ ในส่วนของคอหน้าคอหลังให้วัดดูนะคะได้กี่เซนติเมตร ก็ให้แบ่งเป็น9ส่วนนะคะ แล้วก็ตัดย้ายขาดออกจากกันนะคะ แล้วก็แทรกกระดาษค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ต้องได้9ส่วนนะคะ ให้ได้9ส่วนนะคะ ส่วนแรกแยกสัก2เซนติเมตรนะคะ ส่วนที่2 2.5ส่วนที่3 2.5 ส่วนต่อไปก็3เซนติเมตร 3เซนติเมตร แล้วก็ 3.5 ค่ะ แล้วก็โค้งชายระบายใหม่นะคะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ แล้วก็แต่งเส้นใหม่นะคะ ตัดออกมาเลยค่ะ ซึ่งเมื่อตัดออกมาก็จะได้เป็นระบายสวยๆแบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ด้านหน้า ลักษณะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลัง เวลาวางผ้าก็ต้องตัด2ชิ้นนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น ระบายที่ติดกระดุมด้านหน้าค่ะ ซึ่งทำพอเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณที่รับชม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ